ตอนนี้อยู่กับบรรยากาศก่อนออกจากบ้านนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ แต่ละขั้นเป็นจังไดนะครับ ผม ตอนนี้นะครับ ผม อันนี้รถบัสคันที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
คันที่สี่ครับ
คันที่สี่เราเดินทางไปไหนครับวันนี้
ไปหนองบัวลำพูครับ
นี่นะครับ ไปหนองบัวลำพูก่อนออกจากบ้านพักมาสามหมื่นบาทพ่อ
ครับผม
อันนี้เป็นรถของแดนเซอร์เนาะ
เพื่อน
เพิ่นคือหลับสบายนะครับเบิ่งเนี่ยสัมผัสเพิ่นก่อน
ครับโอ้ยนอนหลับเราก็มีครับแอร์มัน
เอาเตือนเตือนเตือนครับเตือนเตือนเตือนไฟใหม่ครับไฟใหม่
แอร์มันเย็นครับ
ห่อนบ่ครับนี่ห่อนบ่
ผมบางใจเย็น
นี่นะครับเบิ่งผมพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องป๊าดนี่อันนี้คือรถหมอลำของแท้ ป๊าดผักสามหมื่นแล้วก็เป็นภูเป็นโค่นขึ้นแน่นอนพี่น้องเบิ่งพี่นะ นี่นะครับ อันนี้เราเดินทางไปไหนครับ
วันนี้เป็นหนองบัวลำพู
ไปหนองบัวลำพูสู้สุดใจไหมครับ
สู้สุดใจ
นี่นะพุ่นนะน้องเนตรแล้วอยากออกกล้องหลายพี่น้องเอาน้องเนตรโบกมือนะครับน้องเนตรบอกมือแน่ พุ่นนะเราลบแล้วพี่น้องบางคนก็รับแล้วนะครับเพราะบ่ได้รับไปเบิ่งไปเตยหมอลำใส่มาบูนี่ เอาไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขั้นต่อไปครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ มินตา นี่นะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขั้นต่อไปนะครับ อันนี้คันที่เท่าไหร่นะคุณพ่อ
คันที่สี่ครับ
คันที่สี่นะครับ
ครับผม
จอดข้างกันนี่ขั้นเท่าไหร่พ่อ
คันที่สามครับ
เอาคุณพ่อคุณพ่อคันที่สามสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้เราเดินทางไปไหนครับ
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะครับ สู้แมันบอกคุณพ่อไปฮอดอยู่รอดปลอดภัยแน่นอน
ภูครับ ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งเครื่องรถในเด้อครับเด้อ คันที่สามนะครับป้าดคันนี้เพิ่นถอดรองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้อง คันนี้ป้าดเพิ่นคือยูมิดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทุกคันนะครับผม อันนี้ ป้าดพอแล้วหลับครับผม อันนี้พอแล้วหลับแล้วนะครับเมื่อนี้เดินทางไปไสครับ
หนองบัวลำภูค่ะ
หนองบัวลำพูนะครับแอร์เย็นสบายป่ะครับพี่
เย็นฉ่ำเวอร์
เย็นฉ่ำมากนะครับรถตกหลุมนี่มีผู้ตื่นมาครับนี่ คือพากันนอนแท้คือพากันนอนเร็วแท้ครับนี่ป้าดนางเอกเพิ่นนะครับ ผม นางเอกใหญ่เพิ่นนะครับ รถคันนี้เพิ่นถอดรองเท้าเป็นระบบระเบียบดีๆนะครับ พี่น้อง
รถคันนี้เขาเปย์
เอานี่ไปเดี๋ยวให้ รับพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ากันนะครับ มีรถคันหนึ่งออกไปก่อนแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็คือรถโสมฮีโร่นะครับ ไปแล้ว รถหมอลำนะครับ ไป นำนำทางครับนำทาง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 แล่นแล้วเด้อครับพี่น้องตอนนี้แล่นแล้วเพราะว่ารถออกแล้ว ไปเบิ่งกันครับ รถสี่คันนะครับ ออกจากบ้านแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถโซฮีโร่ฮีโร่ฮี ปลายทางหนองบัวลำพูนะครับ นี่ พี่น้องผู้ใดเห็นรถหมอลำกะ โบกมือทักทายนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถออกไปสามคันแล้วนะครับเหลืออีกคันหนึ่งที่อยู่ เอ่อหลังบ้านนะครับ รถบัสออกบ้านแล้วนะครับ พี่น้อง ไปแล้วนะครับ มาอีกคันหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เอาอาจารย์ขึ้นคันไหนนี่ จอดหน้าบ้านป่ะครับ
แม่นครับ
นี่นะครับอีกคันหนึ่งกำลังมานะครับพี่น้อง เอาละครับ ผมไปพ้อกันอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเด้อ พ้อกันครับ บ๊ายบาย